ครับผม สวัสดีครับผม วันนี้หายไปทั้งวัน ก็ตอนแรกก็ว่าติไหลอยู่แหละ แต่ว่า เออเลยขี้คร้านไหล ขับรถดีกว่านะ ขับรถมานำทาง อยากนอนมานำ ขับรถนำ ขับรถด้วยอยากนอนด้วย เออ อืม ลืม ว่าสิเอาขากล้องมาค่ะ ว่าสิเอาขากล้องมาก็ลืมเด้นี่ ลืมเด้เนาะ ก็บรรยากาศ ตอนนี้ก็อยู่ อยู่ไสล่ะ มาฮอดแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงทุ่งนาจำปาดง จำปาดง ทุ่งนาพ่อใหญ่พล ก็ เอ๊ะ อ๋อเย็นนี้อ่ะ อยากให้เธอ โอ้เฮ็ดประตูแล้วตอนนี้ เขาก็มาเขาเจ้าเฮ็ดประตูแล้วแล้วเนาะ เขามาเขาจะเฮ็ดประตูแล้วมาเฮาเขาเรียกว่า เนี่ยสลาดเด้เนี่ย เขาเรียกว่าคนสลาด เขาเจ้าเฮ็ดแล้วแล้วค่อยมา เขาเจ้าเฮ็ดแล้วแล้วค่อยมา ไอ้สิสลาดซ้ำเคยโอ้พอจะพ้นเห็นงานอยู่พุ่นตอนนี้ ฝนตกโอ้ยฝนตกฝนลงก็ยังเฮ็ดอยู่เนาะงานเนาะ เอาแล้วจิโกไปใส่วะแล้วจิโกไปใส่วะ จิโกไปน้ำเมียจ้ะนะมีหยังพอ
อายุถ้าคัดปูน
ทาหยัง
นี่ดิ
อ๋อทาหยังกับพากันขัดไปตัว ครับ
เราเราเรารู้เลยว่าใส่
จิโกคือบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเพิ่นจิโก
ชิดชิด ชิดที่โกแชร์เจ้าแล้วเมื่อกี้น่ะ
มันก็แฉไปจั่งซั้นล่ะจิโกมันบ่มีเวียก
ความจริงเลย ที่จริงเจ้ารู้ว่ารถปูนมาใช่ไหมเจ้าจอดรถไว้ทางนู้นใช่ไหม
ก็ โอ้ยเห็นตั้งแต่ปากซอยแล้วเขาจอดรอหน้าปากซอยนู่น
ใช่ไหม
ว่าก็สิจอดท่าอยู่หน้าปากซอยตัวบ่ได้สิฟ้าวมาฮู้แต่ว่ามันเมื่อย
พอเห็นรถปูนออกไปถึงเข้ามา
เนาะ
แต่บ่มีชีวิตที่ว่า
บ่มีชีวิตชีวา
นึกว่าแต่
เอาไปถ้าแม่อันหลวงพ่ออันสิบ่ว่างอยู่บ่อันอยู่
ฮอปปี้รับมาจากไหน นึกว่าแต่นักร้องศิลปินมาแล้วเนี่ยดู
สำนักสงฆ์เนี่ย
บ่มีชีวิตชีวาแต่
นิมนต์เพิ่นไว้นั่นตัวบ่มีชีวิตชีวาแล้วเด้
มีลมหายใจอยู่
โอ้ติ
บ่มีลมชีวิตชีวาแต่มีลมหายใจอยู่
นั่น
ไปปาดปูน
เปเปไปป่าปูน
ไปปาดปูน
เอาแล้ว
เอาเกือบแตะไปปาดปูนปุ๊
อีโพ
อีโพเด้บ่ได้เอิ้นข่อยเด้
อีโพอีโพว่าซั่นว่ะ
พี่โก พี่โกไหนว่าไหนว่าเขารอด
ปาด
ลุงเอิญแล้วลุงเอิญแอดชิดไปป่าปูน
เฮ้ยบักแปะมาแล้วบักแปะมาแล้ว
อย่าปากอย่าปาก โอ้
แปะมาแล้ว
เออเออข่อยได้เลย
บักแปะมามันคือสัญญาณไหนกันเฮียวะ
ข่อย มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ข่อยสิชวนเจ้าข้ามฝั่ง
ฮะ
เออ
นี่
จะไปบ่
มองที่ข้านไป
บ่ไปบ่
ไปไปได้เรือลมตลอดเลย
มอดฟัง
ขามเรือบ่เคยหอดกูขามเรือบ่เคยหอดฟังจักเทื่อ
เออเน้น
น้อยเด้คน
คือกัน
แต่ตอนนี้เรา
มีแต่มีแต่เฉียดฝั่งมาสั่
ปูนแห้ง
เอ้า
ว่า
มาทำอะไร
มาเก็บเรือสองแค่
โอ้โหไปแล้วพี่น้อง
ผมก็คุมงานแทนพี่แล้วพี่ไม่อยู่เนาะใช่ไหมล่ะมัน
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้มาสมัครเป็นกรรมกรนะ
มันต้องมีตัวแทน
ก็พี่ไม่ได้ให้มาเป็นโฟร์แมนนะ
มันต้องเป็นตัว
เนี่ยพี่รีบมาเนี่ยจะมาตรวจงานแล้วเนี่ยเราเนี่ยมาทำมาทำงานมั้งไหมเนี่ย
มันต้องมีตัวแทน
วันนี้ทำงานบ้างไหมเมียมานี่โอ้โหอะไรอ่ะไม่ห่างเลย
ผมเพิ่งเดินเข้ามา
แล้วทีตอนเมียไม่อยู่นะพี่ปะพี่ปะหมอนวดปะ
อันนี้หมอนวด
แปะ
เฮ้
ดีกว่า
เงื่อนเท่านั้นเจ้า ทิมยังไงอยู่บ่
บอดิ
เสียงแมวเหี่ยวห้อนเซี่ยวซ่าเซี่ยวซ่าอยู่เสียงแมวเลี้ยงแมวมาจากเบิ่งให้อาหารมันไว้บ่
โอ้ยแมวประดา
แม่ประดามันหูให้ได้ อันนี้มันแบบแมวร้องเงี้ยวเงาเงี้ยวเงาอยู่บ่มันเลี้ยงหลายโตเถอะบ้าว่ะ
อ๋อรู้แล้ว
ไปออกลูกตรงนั้นเปล่า
เวลาเมื่อดำหน้าน่ะเปิดทับบุญทับบ่อยู่ในสิวก็ยังมันไหลอยู่น่ะ เออ
เล่นเคยแล้ว
เลี้ยงแมวมันจะให้อาหารมันบ่อยู่
แมวตัวใหญ่เนาะ
แมวบ่บาดนี่
เออ
อ่าหาเรื่อง
เบิดอากับแมวบ่บาดนี่
ชิดเจ้าเลี้ยงแมวตัวใหญ่เนาะที่บ้าน
หาเรื่องไงอีกแล้ว
เอาไปไปไปเช็คงานก่อนไป
บอกเรื่องผัวเรื่องเมีย
ไป
เช็คงาน
เขา
ไป
ไปไปเบิ่ง
ไปไปไปเช็คงานแล้วชิดเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่หมวกก็จ้างกันมหาโจรใช่ปะ
คอยหัวหน้าเนาะ
เอาปุ๊แม่
เจ๊ ฮะ
ปุ๊
อ๋อ
โอเลขดิ
ปุ๊
อ่ะไปตรวจงานก่อน
ไปเราสิมาเราสิจม ไปไกลจะเล่าเลยเราสิจม
ตอนนี้หัวหน้าสถาปนิกเรามาแล้วนะครับผม
ทำอย่างนี้ไม่ผ่านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ผ่านใช่ไหม
เนี่ยนะเออไม่ผ่านไม่ผ่านไปไกล
เมื่อกี้ผมออกไปซื้อของนะผมแล้วก็เห็นรถพี่ชิดอะจอดหน้าปากซอยทางเข้านะ
เอาก็รู้ว่ารถปูนมา
พอรถปูนมา
เราจะรีบมาทำไม
เขาไม่ยอมเข้ามานะพี่พี่ดู
เออ
ดูดู คิดกันเอาเองนะคิดกันเอาเองพอรถปูนนะขับกลับไปนะ
สลัดเนาะ
เขามาเลย
กระสวนกันกับรถปูนเนาะเมื่อกี้น่ะ
เขามาเลยนะ
เออ
ดูเอาพ่อแม่พี่น้อง
โอ้เวลาเถอะเนาะ
เอาก็ก็แล่นน้ำก้นรถปูนมาเนี่ยว่าเขามานี่แท้ๆเด้อวะ
มาถึงตั้งนานแล้วไปจอดหน้าปากซอยก็เกิด
เออจอดผู้เหลียวจอดนอนอยู่
เห็นรถปูนเข้ามาไม่เข้ามาเฉยเลย
ไม่ผ่านนะเป็นอย่างนี้ไม่ผ่านครับ
อ๋อเห็นรถปูนแล่นเข้ามาเลยจอดถ่ายนอนจะเตี้ยเลย
แมน
พอรถปูนขับออกไปเข้ามาเลยลุง
พอรถปูนขับออกไปก็ทำท่าแล่นมาบัดนี้
เฮ้ย
เออเฝ้ามายันประเทศปูนบ่ทัน
โอ้ย
ลุงอย่างนี้ไม่ผ่านนะลุง
ว่าว่าพันว่า บัดเมื่อคืนว่าว่าว่าเอ้ยผมออกมาเขาก็ทำงานพร้อมผมเพื่อนเพื่อน
จะมาอย่าง
อ่ะ เนี่ยแหละพ่อพ่อเขาว่าไปยังสันเฝ้าเฮ็ดก่อนเฮาน่ะ
เอ้ย
คือสัวเด้เจ้า
ฮะ
เจ้าไหม
ระบายระบาย
อีหยัง
เจ้าคือสัวเด้
บาย กันน้องๆมันพาเฮ็ดเนาะ
ไม่งั้นอยู่ไม่ได้นะ
เออ
มันต้อง
ไม่ไม่เลวจริงอยู่ไม่ได้
มันต้อง ใช่ใช่
เออบ้าพวกนั้นก็สิมีแต่ว่าโอ้คนดีๆนี้เบิดว่าซั่นว่าเออกูอยู่นี่เลวตัวซั่น
จักความดีเนาะ
ก็บอกแล้วจอดรอหน้าปากซอยนั่น
โอ้ยพอดีอ๋อให้รถปูนโทรมาหาข่อยเมื่อกี้นี่
อ๋อ
แมน
โอ้ ไปทางไหนครับว่าซั่นว่าผมรถปูนครับไปทางไหนครับ
ก็ เออก็
ว่าเสียงคุณเสียงไผบ่พอ
<laughs> ว่าไป
ไปต่อไปก็เป็นพี่ชิดปั่นแล้วคราวนี้
ไม่ได้ปั่น
ปั้นให้หยังเพิ่นสิได้ปูกระเบื้องอยู่
อ๋อ
แค่แค่นี้
งั้นก็เนี่ยขึ้นไปยานแนวด้านบน
แค่นี้แค่นี้โดนปั่นยังไม่พออีกเหรอ
เฮ้ย
ยังโดนปั่นไม่พอ
ไม่พอหรอก ผ่านนี่นี่ ปั่นแค่นี้ไม่สะดุ้งหรอก
ได้ เทปุ๊บฝนตกปั๊บนี่เนี่ยเป็นได
สุดยอดแก้ว
ฟ้าฝนเป็นใจ